สวัสดีครับ ผมดุ๊กนะครับ ผมเป็นคนที่มีปัญหา ผมร่วงผมบางเวลาลูบออกมานี่แบบ ผมขาดติดมือมาเลย เหมือนกับแบบ ไงอะ ร่วงขาดติดมือมาเหมือนคนเป็นมะเร็งเลย ผมก็ได้หาวิธีแบบ ที่จะรักษาเส้นผมอะให้สุขภาพผมมันดี ก็ได้ใช้เซรั่มแชมพู มาหลายยี่ห้อ แบบหลายตัวแล้วอะ ก็ไม่รู้สึกดีขึ้นเลย จนได้ผมมาเจอกับ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Balance S ตัวนี้นะครับ ใช้ไป ได้ 5 วันเอง รู้สึกว่าผมเนี่ยแบบลูบออกมาไม่มีผมขาด ติดมือมาด้วย เหมือนแต่ก่อน ก็คือแบบ มีลายผมเห็นลายผมขึ้นมานะครับ จะมีลายผมขึ้นมา เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ใช้ง่ายๆเลย แค่ ฉีด ขึ้นไปบน ผมแค่นี้หลังอาบน้ำเสร็จ แล้วก็นวดเบาๆ นวด ให้ทั่วเลยนะครับ หรือจะใช้มาปลูกทาคิ้ว จอน หรือหนวดก็ได้นะครับ สั่งซื้อที่ตัวแทนได้ ตัวแทนบาลานซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Balance H Hair Tonic Serum นวัตกรรมการดูแลเส้นผมด้วยนาโนเทคโนโลยี ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นส่วนผสมของสมุนไพรเข้มข้นทำให้ซึมเข้าสู่เซลล์ผิวหนังได้อย่างหมดจด แก้ปัญหาได้ตรงจุด ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ขจัดปัญหาผมมันและรังแค เสริมการเติบโตของเส้นผมใหม่ให้ดกดำเงางาม กระตุ้นรากผมให้แข็งแรง 99% ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ติดใจซื้อไปใช้ซ้ำ
จากที่ผมใช้มาประมาณ 2-3 ขวด ก็ทำให้หนวดเขาขึ้นมา แล้วก็เราก็เลี้ยงดูแลหนวดเขาของเราเองนะครับ เพื่อให้มันยาวขึ้น
อันนี้เป็นหัวสเปรย์นะคะ สะดวกมากฉีดพ่นได้ในวงกว้างนะคะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าผมหลุดร่วงน้อยลง
นี่เลยนะคะ Balance H Hair Tonic Serum นั่นเองนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องเส้นผมของฝนให้หนาแล้วก็สุขภาพดีแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้ใครที่มีปัญหาผมบางนะคะ แล้วก็ผมขาดหลุดร่วงนะคะ หรือใครจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะคะ จะเพศไหนก็ใช้ได้จ้า
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.พิเศษด่วนวันนี้จากราคาปกติ 1,390 บาท ลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น เท่านี้ยังคุ้มไม่พอ หากซื้อ 2 กล่องวันนี้แถมฟรี 1 กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง